มาถึงเชียงคานต้องได้กินนะฮะ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะฮะ แล้วนี่เขาต้องใส่กับนี่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เย็นก็มาเต้นรำวงได้
รำวงได้ใช่ไหมครับ
เออ เนี่ย แล้วก็
อ๋อ หมายถึงตอนเย็น
เนี่ย เย็นนี้เนี่ย
เย็นนี้เลยมีงาน อ๋อ ใช่แล้วฮะ มาเชียงคานมาหาป้าปลั่งสักหน่อยนะครับ แกขายข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะฮะ อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นเครื่องใน ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วแกขายมานานแล้วแกใจดีมากๆ อันนี้ผมมาครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกมาแกไม่อยู่ครับ <laughs> ก็เลยมาครั้งที่สอง หน้าตาเป็นแบบนี้ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะฮะ แล้วนี่เขาต้องใส่กับนี่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
กะปินะฮะ มะนาวใส่
มาเต้นรำวงได้
รำวงได้ใช่ไหมครับ
เออ เนี่ย แล้วก็
อ๋อ หมายถึงตอนเย็น
เนี่ย เย็นนี้เนี่ย
เย็นนี้เลยมีงาน อ๋อ ครับผม หอมมาก ข้าวเหนียวมาด้วย
อ๋อเหรอ กินกับข้าวเหนียวด้วยเหรอ
คุณป้ากินกับกะปิ
มาขอกะปิหน่อย นึกว่าเต้นตอนนี้
หอม รำวงหมายถึงว่ามีคนเหมาแล้วเราก็ให้กันมาเต้นไง ใครอยากเต้นก็ไปเต้น
อ๋อ เหมารอบนี้เหรอคะ
เขาเหมา
อ๋อ
แต่เนาะ
อ๋อ ต้องใส่ผัก
ผัก
โอเค
จ้ะ นิดเดียวลูก เออ วาง
จำ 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 จำ
กับใบแค
ผักเหรอ
เข้ากันไหม ได้ไหม มันได้เฉยเลย
กินกับอันเนี้ย มันเข้ากันอ่ะ
มันเข้าเฉยเลยเหรอ
ดีมาก
ที่ไหน มาครบทุกวัด ก็งานนี้แล้วก็
อร่อยเนาะ
ถั่วน้ำโขง เก้าวัด
อร่อย อร่อยเฉยเลยอ่ะ